สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูนะคะขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนนะคะครูชื่อนางสาวกองการนะคะบัญชรมัสพันธ์ชื่อเล่นชื่อครูกิ๊กนะคะครูนะคะก็จะเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะวันนี้นะคะครูก็จะมาขออนุญาตประชุมผู้ปกครองนะคะภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณครูจะมาแจ้งกำหนดการเปิดเทอมนะคะเวลามาเรียนนะคะเวลาเลิกเรียนและก็อุปกรณ์ต่างๆที่นักเรียนควรจะได้รับกันนะคะก่อนอื่นนะคะคุณครูนะคะขออนุญาตแนะนำข้าราชการครูนะคะและบุคลากรนะคะทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านบางม่วงกันก่อนนะคะท่านแรกนะคะคือนางสาวดารินาปานเสนนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางม่วงของเรานั่นเองนะคะต่อมานะคะคือครูกวางนะคะนางสาวนาถสุพางนะคะอิ่มพับเป็นครูเพิ่งมาใหม่เลยนะคะคุณครูกวางเนี่ยจะมาเป็นครูประจำชั้นนะคะอนุบาลสองนั่นเองนะคะต่อมานะคะครูพึ่งที่เรารู้จักกันเด็กๆรู้จักกันนะคะชื่อนางสาวพรเพ็ญเดชรุ่งนะคะครูพึ่งนะคะก็จะเป็นครูประจำชั้นนะคะอนุบาลสามนั่นเองต่อมาครูดานะคะหรือว่านางสาวดาราทิพย์นะคะมาสมบูรณ์นะคะครูดาเนี่ยเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นครูผู้สอนประจำวิชาภาษาไทยนั่นเองเด็กๆคงรู้จักแล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วที่เด็กๆเรียนภาษาไทยก็ได้เรียนกับครูดานั่นเองนะต่อมานะคะคือนายเมทัศน์ขันทองนะคะหรือเรียกว่าครูทัศน์ก็ได้นะคะครูทัศน์นะคะเป็นครูที่มาบรรจุใหม่นะคะครูทัศน์เนี่ยจะเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะแล้วก็สอนวิชาพละศึกษาแล้วก็สุขศึกษานั่นเองค่ะนักเรียนก็คงจะได้เจอกันนะคะเปิดเทอมนี้นะต่อมานะคะคือครูเองนะคะคือนางสาวกองการบัญชรมัสพันธ์นะคะครูเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะแล้วก็สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็วิชาศิลปะนั่นเองค่ะ ต่อมาครูอ้อยนะคะครูอ้อยที่เรารู้จักกันนะคะคือนางเนตรนภาถาวรสวัสดิ์ครูอ้อยปีนี้นะคะได้มาเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะแล้วก็ครูอ้อยเนี่ยจะสอนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ต่อมานักเรียนก็คงจะรู้จักกันเนาะครูส้มนั่นเองนะคะครูส้มเป็นเป็นครูนะคะชื่อนางสาวว่านางสาวจันทิพาเพ่งดีนะคะเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นเองนะคะครูส้มนะคะจะสอนประจำวิชาคณิตศาสตร์นะคะและต่อมานะคะคือนางสาวสุริยาเปียแก้วเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าครูลินเนาะครูลินนะคะจะเป็นครูประจำชั้นนะคะประถมศึกษาปีที่หกนั่นเองครูลินจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็สังคมศึกษาค่ะ ต่อมานะคะคือพระชัยพรศรีพจนธรรมนะคะ เป็นพระวิทยากรโรงเรียนบ้านบางม่วงของเรานะคะ พระอาจารย์จะมาช่วยสอนนะคะ วิชาการงาน ใครเคยเรียนคอมพิวเตอร์กับพระอาจารย์ปีที่แล้ว ปีนี้ก็จะได้เรียนคอมพิวเตอร์กับพระอาจารย์เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะคือนางสาวนภศรเผ่าภูลี หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูแจ๋มนะคะ ครูแจ๋มเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านบางม่วงประชารังสิตของเรานั่นเองค่ะ อ่ะคนนี้นะคะ คนสุดท้ายคือน้าดำหรือว่าลุงดำนะคะ ที่เด็กๆเรียกกันนะคะ ชื่อนายสนธยาจันบางยางนะคะ เป็นนักการภารโรงโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ อ่ะเราก็แนะนำบุคลากรของโรงเรียนเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูนะคะ ก็จะมาแจ้งกำหนดการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่ะโรงเรียนเรานะคะจะเปิดวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นี่เองนะคะ แต่เราจะปรับการมาเรียนใหม่นะคะ ผู้ปกครอง จากเราจะเรียน แปดโมงใช่ไหมคะ เลิกสามโมงเย็น เลิก สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงนั่นเอง เราจะเปลี่ยนเวลาเข้าเรียนคือ เราจะมาเรียนเคารพธงชาติ แปดโมง แต่เราจะเริ่มเรียน แปดโมงครึ่งนะคะ คาบแรก ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือบ่ายสามโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ผู้ปกครองก็จะมารับจากบ่ายสามโมงนะคะ ก็จะมารับบ่ายสามโมงครึ่งนั่นเองค่ะ อ่ะ การสำรวจการมาเรียนของนักเรียนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่เนาะ ทางโรงเรียนก็คือจะต้องมีการสำรวจนักเรียนนะคะ ที่สามารถมาโรงเรียนได้ หรืออยากจะเรียนอยู่บ้านนะคะ อ่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่นักเรียนสามารถมาโรงเรียนได้ด้วยความสมัครใจ เราจะไม่แบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วนะคะ เราจะมาเรียนออนไซต์ คือมาเรียนที่โรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะ แต่ถ้าคุณแม่เห็นว่าโควิดอยู่ อยากจะให้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะให้มารับตารางเรียนนะคะ ใบงาน แล้วก็มา มารับใบงานนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ก็คือวันเปิดเรียนนั่นเอง แต่เราจะมีการจัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบ ก็คือออนไลน์ on hand และก็ on demand ก็คืออาจจะให้เด็กเอาแบบฝึกหัดกลับไปทำ หรือดูจากคลิปวิดีโอต่างๆ พวกนี้นะคะ <coughs> อ่ะ ต่อมานะคะ การ swab นะคะสำหรับตรวจ Antigen Test Kit นะคะ ก็คือคุณครูนะคะ ก็คือขอความกรุณานะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ให้นักเรียนตรวจ เอ ที เค นะคะ หรือ Antigen Test Kit นะคะ ก่อนโรงเรียนเปิด สอง วันค่ะ สมมุติว่าโรงเรียนจะเปิดวันอังคารใช่ไหมคะ คุณแม่จะตรวจวันอาทิตย์ก็ได้ หรือจะตรวจวันจันทร์ก็ได้นะคะ แล้วคุณแม่ก็ถ่ายผลตรวจนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เขียนชื่อด้วยว่าเป็นเด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรนะคะ แล้วก็ส่งผลตรวจมา คุณครูนะคะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ตรวจ เอ ที เค ให้นักเรียนก่อนมาเรียนก่อนโรงเรียนเปิด สอง วันนะคะอ่ะเพื่อจะเป็นการยืนยันว่าเราไม่มีเชื้อโควิด เราจะได้มามาเรียนอย่างสบายใจด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์การเรียนนะคะ ก็จะมารับวันเปิดเทอมเลยนะคะ คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือเด็กๆจะได้อุปกรณ์การเรียนไปนะคะ ก็จะมีกระบอกน้ำ มีช้อนส้อมนะคะ มีสายคล้องแมส มีสมุด ไม้บรรทัดสี ดินสอ อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่นักเรียนจะควรจะได้รับ เราก็จะมารับวันเปิดเทอมนั่นเองนะคะ การแต่งกายในแต่ละวันนะคะ ก็จะแต่งกายเหมือนเดิมเลยนะคะ วันจันทร์นะคะ เราจะใส่ชุดนักเรียนนะคะ ใส่ชุดนักเรียน ก็คือถ้าใครนะคะ มีชุดนักเรียนก็คือเป็นกางเกงสีกากีก็ใส่มาได้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ปกครองคนไหนจะใส่จะซื้อเสื้อผ้านักเรียนให้นักเรียนใหม่นะคะ ก็ขอเป็นสีกรมนะคะ สีกรมถุงเท้าขาว แต่ว่าถ้าสีกางเกงสีกากียังใช้ได้อยู่ก็สามารถใส่มาได้นั่นเองนะคะ ต่อมาวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นเสื้อม่วงนะคะ เสื้อพละสีม่วงกับกางเกงวอร์มขาสั้นนะคะ ปสามยังใช้กางเกงวอร์มขาสั้นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปสี่ ห้า หก จะเป็นกางเกงวอร์มขายาวนะคะ ต่อมาวันพุธนะคะ ปสามนะคะ ก็คือจะใส่แบบแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ อ่า ต่อมาวันพฤหัสนะคะ ก็จะใส่เสื้อขาวกับกางเกงวอร์มขาสั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาวันศุกร์นะคะ ก็จะใส่เสื้อผ้าไทย ถ้าเป็นผู้ชายจะใส่กับกางเกงนักเรียน ผู้หญิงใส่กับกระโปรงนักเรียนนะคะ รองเท้ารองเท้าก็เป็นรองเท้านักเรียนนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตัวของนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนนะคะ เราจะมีการวัดอุณหภูมินะคะ สวมแมสหรือเฟสชิลด์ตลอดเวลานะคะ ก็เช่น ถ้าเป็นครูเวรอยู่นะคะ ก็คือจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อน จากนั้นนะคะ ก็จะมีการเช็คกล่องข้าวนะคะ ว่านักเรียนเอามาครบไหม กระบอกน้ำนะคะ ช้อนส้อมนะคะ ล้างสะอาดไหมนะคะ แล้วก็มาเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าเรียนเนาะ การปฏิบัติตัวของนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนนะคะ เราจะไม่ใช้สิ่งของร่วมกันนะคะ รบกวนผู้ปกครองเนาะ เตรียมอุปกรณ์ของนักเรียนให้พร้อมนะคะ เช่นดินสอยางลบ ไม้บรรทัดสีนะคะ ทุกอย่างเลย กระบอกน้ำช้อนส้อม กระเป๋านะคะ กระเป๋าถือไว้ใส่สำหรับกล่องข้าวนะคะ เราจะไม่ใช้ร่วมกันนะคะ เพื่อลดการติดโควิดนั่นเองนะคะ อ่ะ อุปกรณ์ที่นักเรียนจำเป็นต้องมีนะคะ ในวันเปิดเทอมนะคะ คือถุงผ้าใส่อุปกรณ์นะคะ บางคนหายแล้วใช้ถุงผ้าแบบไหนก็ได้นะคะ อ่ะ สหกรณ์ก็จะมีกระเป๋าสานขายเนาะ อ่ะ คุณแม่อยากได้กระเป๋าสานเป็นพลาสติกอะค่ะ มันไม่เปื้อนง่ายก็ซื้อที่สหกรณ์ได้นะคะ กล่องข้าวนะคะ โรงเรียนมีการมีการแจกให้แล้วนะคะ ใครทำหายก็สามารถไปซื้อใหม่ได้ที่สหกรณ์นะคะ ช้อนส้อมนะคะ โรงเรียนมีเตรียมไว้ให้พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ กระบอกน้ำก็มีให้ ให้คุณแม่นะคะ เตรียมแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ผ้าเช็ดโต๊ะมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้สิ่งของร่วมกันนั่นเองนะคะ <coughs> อ่ะ ก็จบแล้วนะคะ เรื่องการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้ปกครองท่านไหนนะคะ สงสัยนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง หรือฟังไม่ทันหรือยังไงนะคะ ผู้ปกครองสามารถโทรหาครูกิ๊กได้นะคะ เบอร์ผู้ปกครองน่าจะเมมไว้แล้วนะคะ อ่ะ ครูจะบอกใหม่อีกรอบนะคะ เบอร์ครูกิ๊กคือ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ ห้า สี่ หก หก สาม หก สอง ค่ะ อีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ หก หก สาม หก สอง ค่ะ มีปัญหาอะไรสามารถโทรหาครูกิ๊กได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่คุณแม่รับฟังนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ